สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้กลับมาพบกับแป้งในช่อง Online Station แน่นอนค่ะ และในวันนี้เนี่ยเรามาอยู่กันในเกมที่มีชื่อว่า Crazy Fairy นะคะ นั่นเป็นเกมในเว็บนั่นเอง เป็นเกมแนวเดียวกับ Boom อะค่ะ แล้วก็เป็นเกมแนวเดียวกับพวกแบบ Worm อะไรอย่างนี้นะคะ เป็นเกมยิงๆแบบ 2D นะคะ ซึ่งเกมนี้เนี่ยเขามีพิเศษไปกว่านั้นค่ะ เขามีแบบ 3D ด้วยนะ แล้วเราลองมาดูตัวละครกันดีกว่าค่ะ ซึ่งตัวละครแป้งนี่ก็น่ารักอะดูตาดิ ดูสันจมูกเขานะคะ จมูกดูสันเป็นคม แล้วก็ถือไม้จิ้มฟันสามแง่งนะ มีสายฟ้าล้อมรอบเนี่ยนึกว่าปิกาจู <laughs> โอเค เดี๋ยวเราลองไปดูข้างในกันดีกว่าค่ะบลึบ โอ้โห ดูภาพสิคะ ภาพนี่คือแบบ เทพนิยายอะมากๆ เราลองเข้าไปดูในโหมดล็อบบี้กันดีกว่าค่ะ ซึ่งเกมนี้นะคะเขามีให้เราเล่นอยู่ 3 โหมดด้วยกัน นั่นก็คือเป็นโหมด challenge นะคะ ต่อสู้กับเพื่อนก็ได้ ต่อสู้กับ ทีมก็ได้ สร้างห้อง training ตัวเองก็ได้นะคะ ว้าว ต่อไปเนี่ยเป็นโหมดของการ adventure ค่ะ ก็เหมือนกับ เขาเรียกว่าอะไรตะลุยบอสอะไรอย่างงี้นะคะ ซึ่งมันจะมีบอสให้เราเล่นอยู่หลายตัวเลย ดูมีปีศาจนรกนะคะ แพ้วบิลลี่ <laughs> แพ้วบิลลี่ น่ารักอะ่ะ ไม่รู้ว่าอยากเล่น แล้วก็อาณาจักรคนจิ๋วนะคะ แล้วก็มี บ้านผีสิง โอ้ เรือซินแบดนี้เราต้องเปิดนะคะ เยอะเลยอ่ะ มา แล้วต่อไปเนี่ยเรามาดูกันในโหมดของทัวร์นาเมนต์กันค่ะ ซึ่งโหมดนี้เนี่ยเขาก็ จะเหมือนกับว่าให้เพื่อนๆมาชิงของรางวัลกันนะคะ เป็นคนในเซิร์ฟเนี่ยเข้ามาเล่นกันแล้วก็แข่งกัน ชิงว่าใครจะได้เป็นที่หนึ่งในทัวร์นาเมนต์นี้อะไรอย่างนี้นะคะ ว้าว เราลองเข้าไปดูอย่างอื่นกันดีกว่า ก็จะมีเป็นสร้างกิลด์นะคะ ranking market market ก็จะเป็นระบบขายของนั่นเอง แล้วก็เป็น shop นะคะ ก็คือ shop ของ ทางตัวเกมเลย ก็จะมีเป็นอาวุธมากมายนะคะ เป็นมาร์คดีดูปึ๊บปึ๊บปึ๊บ นี่มีมาร์คไอตัวนี้อุ้ยตัวนี้น่ารักอะ่ะ เออ ใช่อ่ะ <laughs> และที่สำคัญไปกว่านั้นนะคะ นั่นก็เป็นระบบของการอัปเกรดของนั่นเอง ซึ่งแป้งเนี่ยชอบอัปเกรดมากนะคะ เพราะมันจะทำให้พลังโจมตีเนี่ย แล้วก็ค่าป้องกันเนี่ยเพิ่มขึ้นนะ ยังไงเดี๋ยวเราลองมาอัปเกรดกันดูเลยดีกว่านะคะ นี่เอานี้ใส่มาปุ๊บ เขาบอกว่าต้องการ 1 อันนะคะ เรามีอยู่ 9 อัน อัปเกรดค่ะปุ๊บ เงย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 นะโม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  ตอนนี้นะคะการอัปเกรดที่อลังการออกมาแล้วค่ะ ได้ไหม นี่ก็พลังโจมตีก็จะเพิ่มขึ้นเนี่ยเพราะแต่อันนี้เนี่ยของแป้งเนี่ยอัปเกรดเลเวล3แล้ว อันนี้เนี่ยเขาบอกว่าเห็นไหม อันนี้13เนี่ยคะ อันนี้ของเรา27โอ้เพิ่มมาเยอะเหมือนกัน และโหมดต่อไปนะคะ นั่นก็เป็นโหมดของการปลดล็อกนั่นเอง ปลดล็อกข้อผูกมัดก็คือในเกมนี้เนี่ยของที่เราใส่นะคะ มันจะเป็นเหมือนกับว่ายังไงอะ สมมุติว่าเราใส่เข้าไปในตัวแล้วเนี่ย มันจะล็อกเลยห้ามเอาไปขายที่อื่นอะไรอย่างนี้นะคะ เราก็เอามาปลดล็อกตรงนี้ให้มันเหมือนกับว่าแบบ เหมือนใหม่ๆอะแล้วก็เอาไปขาย ว้าว ต่อไปนะคะ เป็นระบบของการสร้างปีกนั่นเอง <laughs> สร้างปีกนะคะ เราก็จะสามารถแบบ นี่เราก็ซื้ออันนี้มานะคะ หรือว่าจะหาจากการเล่นด่านก็ได้ ซึ่งอันนี้เนี่ย อุปกรณ์พวกนี้นะคะ เราสามารถเปิดได้จากกล่องนะคะ เป็นกล่องเขาเรียกว่าอะไรอะกล่องลึกลับนะคะ แล้วก็หาได้จากเกมเหมือนกัน ก็คือเวลาเราไปฆ่าบอส หรือว่าเราไปเล่นกับเพื่อนเนี่ย ก็อาจจะสุ่มเจอเหมือนกันนะคะ ก็จะได้ปีกมา แรนดอมปีกมานั่นเอง ส่วนหมวดของ Epic นะคะ ก็เป็นเหมือนกับว่าเราจะสร้างอาวุธในตำนานนะคะ ซึ่งอาวุธแบบเนี่ยอย่างเงี้ยที่เราเห็นกันอยู่เนี่ยนะคะ มันเป็นอาวุธที่แบบมันมีขายตามร้านค่ะ แต่ว่าถ้าสมมติว่าเราสร้างตรงนี้ขึ้นมาเนี่ยเก็บของพวกนี้นะคะ มันจะสามารถที่จะสร้างอาวุธใหม่ที่เรียกได้ว่ามีพลังทำลายล้างมากกว่าอันอื่นนั่นเอง โห เยอะมากนะคะ เดี๋ยวขอตัวไปหาของก่อนนะ และที่สำคัญไปกว่านั้นนะคะสำคัญสำคัญนะ เมื่อกี้สำคัญแล้วใช่ไหม อันนี้สำคัญสำคัญนะคะ นั่นก็คือโหมดของ เดโก้ เดโก้หรือเปล่า เดโก้ เดโก้ อะไรสักอย่างเนี่ย เขาเรียกว่าเป็นโหมดของการสร้างบ้านนั่นเองค่ะ ซึ่งเราเนี่ยจะมีเหมือนกับว่าเป็นมุมของตัวเองนะคะ นี่ดูแป้งสร้างเนี่ย นึบขี่หมู นี่ ก็จะสามารถเข้าไปซื้อได้ใน shop นะคะ พวกวอลเปเปอร์ต่างๆ หรือว่าเป็นพวก item นะคะ นี่ดู item ก็จะมีแบบเนี่ยดูนี่ดิ หมูตาถลน อุ๊ย เป็ดขี่จักรยาน ไม่ใช่เป็ดขี่จักรยาน เป็ดมีล้อ เฮ้ย มีซอมบี้ด้วยอ่ะ ซึ่งตัวการ์ตูนในเกมนี้เนี่ย แป้งคิดว่ามันแบบ มันน่ารักมากอ่ะ คือมันน่ารักจริงๆอ่ะ หัวโตๆ มีเหลี่ยมๆบ้าง แล้วก็หน้าตาแบบดูอันนี้ดิ ดูวัวดิ <laughs> วัวมีรูปหัวใจอย่างเงี้ย ดูป่ะ เฮ้ย ฉันจะขี่หมูบ้าง เฮ้ย หมูหนีไปแล้ว นี่เนี่ย เราก็เอาหมูออกมา เฮ้ย ออกมาดิ นี่ เอามาให้มันขี่ โอเค ก็ประมาณนี้นะคะ ต่อไปเนี่ยเป็นการเข้าไปเล่นละกัน เดี๋ยวแป้งจะเข้าไปเล่นให้ดูสักตาหนึ่งนะคะ ว่าเกมนี้เนี่ยมันเป็นยังไง เรามาลองที่โหมดของ นี่เลยแข่งกับคนอื่นนะคะ ปึ๊บตอนนี้เรากำลังค้นหานะ เรียบร้อยเข้าไปแล้วนะคะตอนนี้เราเจอ ดูซูสของเรานะคะเจอกับ คริต ฮิต <laughs> คริตฮิต เนี่ยตอนนี้เราก็เล็งนะคะ ใส่พลังไปเลยอย่าไปกลัวนี่เราแม่นอยู่แล้วเนี่ย double shot จัดไปอันนี้น่าจะประมาณ คิดว่าน่าจะประมาณ26อู้ <laughs> เมื่อกี้เราแบบว่า ไม่ได้ตั้งใจยิงเนี่ยเดี๋ยวเราลองยิงใหม่นะ เมื่อกี้พลาดนิดนึงโอ้โหคนนี้นี่ก็ค่อนข้างที่จะอืดอย่า วายแป้ว <laughs> วายพลาดแล้วนะ กระเด็นไปไกลเลยนะคะ มาอีกนัดหนึ่งโอ้โหโดนไปหนึ่งดอกนะคะโอ้โหตอนนี้เหมือนเขาแบบโปรยทะเลทรายหรือว่ามันเป็นแบบนี้ก็ไม่รู้นะคะ นี่แบบทะลุทุกสิ่งนะ ตอนนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะ เอาเลย25 25อุ๊ยเกิน โดนไหม โอ้โหเหมือนเขาซ่อนตัวนะคะตอนนี้ หาเขาไม่เจออยู่ไหนอ่ะ เอาอยู่ที่เดิมอ่ะโอ้โห เกมนี้นี่มีระบบซ่อนตัวด้วยนะคะโอ้ยไม่นะ โอ้ยจะตายแล้วจะตายแล้ว ต้อง teleport หน่อยนะ teleport ไปอยู่ใกล้ๆนี่ ปึ๊บ เฮ้ย มันรู้ตัวแน่เลยอะ โอ้โห ขอโทษนะเพื่อนๆอุ๊ยมันเล็งที่เดิม <laughs> เอ้ยไอ้ซื่อบื้อไอ้ซื่อบื้อเกมมันไอ้ซื่อบื้อ ของแป้งนี่มันไอ้นี่ไม่ได้มั้งแต่นะแป๊บหนึ่ง ถ้าเรายิงทะลุตรงนี้ล่ะ ได้ไหม โอ้โหไม่ได้นะคะ เหมือนกับว่าอาวุธแต่ละชนิดเนี่ยมันก็จะมีแบบข้อดีแตกต่างกันนะคะอย่างอันเมื่อกี้เนี่ยมันก็จะยิงเป็นเส้นตรงมันก็จะไม่ลงมาข้างล่างอย่างนี้นะ โอ้ไม่นะคริตฮิต <laughs> คริตฮิตชนะเราไปแล้ว ไม่เป็นไรนะอุ๊ยได้เต่ามา ซึ่งเกมนี้เนี่ยเขาก็จะมี quest ให้เราทำนะคะซึ่ง quest เนี่ยก็จะทำให้เราหาของได้ง่ายดายนี่ดู เราได้อันนี้มาอีกแล้ว ว้าย เมื่อกี้มันเป็นข้อผิดพลาดเนี่ยเพื่อนๆเรามาลอง adventure โดยการไปหาแพะห้าวบิลลี่กันดีกว่าค่ะเมื่อกี้ผิดพลาดสุดๆ <laughs> เฮ้ยเอาใหม่นะ ตึ๊บโอ้ตอนนี้เราเจอแล้วนะคะเจอเพื่อนละมา เราอยู่กับอีป้านี่คะมนุษย์ป้าไฝนะอุ๊ย อุ้ยมันอยู่ใกล้เรามากอะ monster อะ เฮ้ยอย่าพึ่งใจเย็น โอ้โหเมื่อกี้ คือเกมนี้เนี่ยเขาจะให้เราเหมือนกับว่าเอาไพ่เองนะคะเลือกเป็นไพ่เองว่าเราจะเอาแบบไหนนี่อุ๊ย ว้ายขอโทษ อุ๊ย ขอโทษป้าไฝ คือ ลืมไปว่าอันนี้มันแบบ มันยิงทะลุอ่ะโอ้โหป้าไฝตาย <laughs> ขอโทษนะป้าไฝ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเราจะแก้แค้นแทนป้าไฝนะคะ ก็ เราไม่ผิดซะหน่อย <laughs> ไม่เป็นความผิดของตัวเองนะคะ มาอีกรอบหนึ่งนะคะตอนนี้ยักษ์เดินขยับไปแล้วอืด นั่น ติ๊งนาง แน่แล้วเราก็ได้กล่องมานะคะซึ่งเป็นกล่องแบบ demon นะคะมา demon อู้ ได้ของยังแหลมอ่ะ โอ้โหป้าไฝบอก ฉันไม่เล่นกับแกแล้วอีซุด <laughs> ป้าไฝเครื่อง เจ็บแค้นเครื่องโกรธโทษฉันใด โอเคยังไงก็เดี๋ยวเราลองไปเล่นอีกด่านหนึ่งดีกว่าค่ะซึ่งแป้งจะเล่นเป็นโหมดของ Challenge Mode เหมือนเดิมนะคะแต่ว่าก่อนที่จะไปตรงนั้นเนี่ยเรามาจัดการกระเป๋าเราก่อนค่ะ นี่ปึ๊บ มาดูไอ้นี่ก่อนนะคะไพ่ แล้วก็เอาไพ่ใส่เข้าไปนะคะเออเอาเป็น ยิงทะลุด้วยดีกว่าซึ่งไพ่ตรงนี้เนี่ยเราก็จะได้จากกล่องนะคะแล้วก็อาจจะมีได้ตามด่านด้วยอันนี้อะไรเอ่ยอุ๊ยชุบชีวิตเป้าหมายหรือตัวเองมา1อันเลยก็ตอนนี้ก็ เลือกเรียบร้อยแล้วนะคะ เอ๊ต่อไปเนี่ยก็ขอเปลี่ยนอาวุธหน่อยนะ อาวุธเมื่อกี้เนี่ย ไออันนี้เนี่ยมันยิงทะลุใช่ไหมอันนี้เนี่ยมันก็โอเคอะแต่ว่า แป้งจะบอกว่าอันนี้เนี่ยมันยิงแล้วมันแบบเหมือนเขาเรียกว่าอะไรอะมันจะแบบดิ่งลงอะเอาอันนี้เผื่อไว้ดีกว่านะคะ เราจะไปแข่งกับคนอีกรอบนึงค่ะ ตอนนี้ก็หาคนก่อนนะคะ ติ๊บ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  นะ ตอนนี้เนี่ยเราก็มาแข่งขันกันแบบทีมดีกว่าค่ะโอ้โหอย่าได้เจอกับมนุษย์ป้าไฝนะเขาต้องแค้นเครื่องโกรธเราแน่เลยอะโอ้โห มีคนได้เหมือนได้แบบเป็นดาวด้วยนะคะ เอาไงดี เริ่มจากคนไหนดี อุ้ยอีกะโหลกนั่นดีกว่า โอ้โหลอยละล่องนะ ไม่โดน เพื่อนเรานี่ powerful ไปแล้วนะคะกระต่าย อู้หูแรงมาก ตอนนี้นะคะอัศวินชื่ออะไร Friend โอ้โห โอ้โห ฝั่งนู้นนี่โคตรวืดอะดูดิ ตอนนี้คือตาของเรานะคะ เราต้องทำให้เขารู้ว่าเราเนี่ยเทพโดยการใช้ power นะคะ เล็งให้ถูกประมาณ น่าจะประมาณ 20 กว่าๆคิดว่าน่าจะประมาณนี้นะ โอ้โห น่ะ ตอนนี้เนี่ยทะเลทรายมาอีกแล้ว ทะเลทรายนี่ก็จะซ่อนตัวคู่ต่อสู้อืดอย่า ตอนนี้กระต่ายของเราเนี่ย โอ้โหไอ้นั่นโผล่ตัวออกมาพอดีเนี่ย โอ้โหรับแทนเพื่อน โอ้โหช่างเป็นมิตรภาพที่น่ายกย่องมากนะคะเราจะ teleport ไปใกล้ๆนะ ประมาณนี้ นี่ โอ้โห บาดเจ็บมากนะคะตัวนี้ เขาไม่เห็นเราหรอก หรือว่าเห็นวะ กระต่ายบอกเอ้ยกูจะเดินไปหน่อยนะ นี่ โอ้โหเสียวมากอะ่ะ กลัวโดนกระต่ายมากอะ่ะ เดี๋ยวเอาประมาณสัก15ได้ไหม อุ๊ย มัน teleport warp ไปที่อื่นนะคะ โอ้โห ตอนนี้เราซวยแล้วสิ เราจะกำจัดทีละคนนะ เอ้ยแทงทะลุเลยดีกว่า แทงทะลุ แทงทะลุ แทงข้างหลังทะลุถึงหัวใจ ไปเลยค่ะ ฟึบ โอ้โห มันไม่ทะลุแบบนั้นดิ มันทะลุสิ่งกีดขวางดิ อะไรเนี่ยแป้ง โอ้ยแรงใช้ได้นะ ตอนนี้เลือดของเรานี่ลดไปเกือบครึ่งแล้วนะ มาเร็ว โอ้โห สุดท้ายเนี่ยกระต่าย มันไม่ใช่กระต่ายอ่ะ มันคือมดน่ะ เราเข้าใจว่าเป็นกระต่ายตลอดเลยอ่ะ ได้กล่องนะคะ เปิดมา ฟลึบนั่น โอ้โห ได้ของดีซะด้วย นะ โอเคค่ะ สำหรับเพื่อนๆ คนไหนที่สนใจเกมนี้นะคะ ก็สามารถเข้าไปได้ที่เว็บไซต์ www.crazyfairy.in.th นะคะสำหรับวันนี้เนี่ยแป้งขอตัวลาไปก่อน จะไปเล่นเกมนี้ต่อเนี่ยแหละ ยังไงเพื่อนๆ คนไหนที่สนใจเนี่ย รีบเข้ามาเล่นกับแป้งเลยนะคะ ชื่อนี้เลย zbing z นะคะ เกมหน้าจะเป็นอะไรยังไงติดตามที่ช่อง Online Station นะคะ บ๊ายบาย